ครับตอนนี้ก็มีเป้าหมายใหม่ครับ3 คนอีกเช่นเคยครับ เป้าหมายชี้เป้ามาคือพี่สมศักดิ์เขา ชี้เป้ามา เดี๋ยวตอนนี้เข้าไปตามเขาก่อนครับ ว่าเขามีผึ้งโพรงอยู่ที่บ้านเขาเดี๋ยวเราไป ดูหน่อยครับไปครับ
อะไรเล็ก
ครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้าน ที่ก็จะให้ตีพวกแล้วครับแต่ว่าเจ้าของบ้านยังไม่อยู่ ตอนนี้ก็ได้ออกไปซื้อ ของอยู่ครับรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาคงจะกลับครับ เมื่อกี้โทรติดต่อแล้ว ก็เข้าไปตามเขาที่วัดแล้ว ก็รอเขาสักพักนะครับเดี๋ยวเข้ามาเราจะได้ไปดูกัน โอเคครับรอแป๊บนึง ครับตอนนี้ <laughs> กลับมาเลยครับ ยาวเลยครับ ตอนนี้เจ้าของบ้านกลับมาแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าอยู่ตรงไหน
ครับตอนนี้พี่ศักดิ์กลับมาแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปดูครับ พี่ศักดิ์ว่าอยู่ในกระบะปูนตรงนี้นั่งอยู่ตั้งนานไม่ได้ไปดูครับ พี่ศักดิ์ตีเองเลยก็ได้ครับ <laughs> อ๋ออยู่ข้างในกระบะปูน
ล้อยางมันวางล้อยาง
เยอะยางครับโอเคครับ เดี๋ยวลองเช็คดู โอ้ยน่าจะเยอะนะตัวล้นมาอยู่ข้างนอกเลยครับ ตัวล้นเต็มเลยครับ อยู่ในล้อยาง นะครับเดี๋ยว ขอ ดูฟันแป๊บหนึ่งลองเช็คดู ครับตอนนี้พันเบิร์ดกับพันแพ้ว ลองเบิกดูแล้วครับว่าจะยก ออกไปข้างนอกได้ไหม
ไม่ได้หรอกมันจับใต้กระบะปูน
ใต้กระบะไหม จะแข็งได้ไหม
ตกแข็งเอง
มันจับใต้กระบะเลยเดี๋ยวลองยกดูครับเพราะว่า
ห้ามมีฟ้อนะ
กล้วย ต้นกล้วยมันหนีบอยู่ครับ
ดิฉัน ไหนดิฉันเนี่ย
ต้นกล้วยตรงนี้มันหนีบอยู่ กระถางอยู่ ฟัน ลมหน่อยครับอย่าให้มันกวน พันเบิร์ดบอกไม่ได้กลัวอะไรครับแต่ว่ามันกวนอย่างเดียว โอเคครับเดี๋ยวลองเยื่อทางนู้นดูหน่อย
น้ำเหลืองคึก
ครับ นี่ครับเราได้พลิก ไปนู้นไปนู่นแล้วครับ ทีนี้เดี๋ยวมันก็จะอยู่ ในห่วงแบบนี้ครับห่วงยาง
เฮ้ยอยู่ไหน อยู่ตรงไหน
มันอยู่ข้างในครับ เนี่ยครับมันก็มีหลายชั้นอยู่ มันห่วงยางแบบนี้ครับรังมันจะเล็กๆรังไม่โตเลย ลองดูครับเบิร์ดเป็นหนังกระติกนี่ นี่ครับเดี๋ยวให้พาเบิร์ดล้วงครับ ข้างในเลย
นี่อะไรชั้นเข้าไปในล้อแน่นอน
มันเข้าในล้อข้างในครับทีแรกนึกว่ามันจะมีแต่ข้างนอก นิดเดียวไหนได้มันอยู่ข้างในครับ แผ่นนี้ที่ขาดไปคือน้ำหวานทั้งแผ่นเลยครับ ตะแคงตะแคง
ไป นี้ ลังอ่อนครับ
ตายไปครับ
ตรงนี้
นั่นน้ำหวานใช่ไหม
น้ำหวานครับผม
ไม่ให้ดูเลยเลยครับ
นี่
นี่ครับ
เหลืองอ๋อยใหญ่ครับผม
น้ำหวาน สีเหลืองรังเหลืองสวยเลยครับ นะครับมาดู อันมี ทานแพ้วเล่นอยู่ข้างในครับ เป็นอะไรครับ
ว้าว
อ๋อตะแคงเลยครับตะแคงเลยครับอย่าดึงตรงครับตะแคงเลย ให้มันนอนแบะเลยครับ นั่นแหละครับ
โอ้ยมันอยู่ไหนหนูเว้ย
นอนอะไรไม่เห็นแล้วเดี๋ยวมันดูข้างนอกแล้วกัน ที่หลังดูผับว่าทนไม่ไหวมันขี่ผับเลย นี่ครับ
พูดลงฮะ
มาดูดิตัวอ่อนหยอดผสมป่ะ นี่ครับ ตัวอ่อนผสม
เลือกตัดเอาแต่น้ำ
เดี๋ยวไปเลือกแต่น้ำครับที่ผสมตัวอ่อนก็เดี๋ยวไปแยกอีกทีครับ นี่ครับ นี่ฮะแผ่นนี้ทั้งน้ำหวานทั้งแผ่นเลยครับ สวยๆครับนี่ครับโอ้โหสองแผ่นใน แต่ว่ามันแผ่นไม่โตแบบนี้ครับ ถ้ามันอยู่สถานที่กว้างอ่ะคือชั้นเป็นแผ่นแบบนี้มันจะโตกว่านี้เยอะ มันเขี่ยมันติดตีน วางทับไปหลายชั้นอยู่ครับแต่ว่า
ตัวอ่อนเยอะ
ผสม หยอดน้ำปนกับตัวอ่อนเยอะเลยครับ ตัวอ่อนจะเยอะมาก นี่ครับ มีมาเลยดูครับโอ้โหมันหยอดปนกับตัวอ่อนทั้งนั้นเลย
ตัวอ่อนนี่สวยนะ
เดี๋ยวแยกไปทีครับ
มันตีแบ่งจู้เลย
ครับแผ่นนี้ทั้งแผ่นนะครับ
นี่
เป็นน้ำหวานล้วนๆจะได้แบบนี้ทั้งหมดนะ
นี่ครับ
สวยจริงๆครับเนี่ย
น้ำอีกเลยจะเกิดเราก็ดูนะ มีเรื่อง
สีเหลืองน่าจะเป็นดอกไป ไหนแถวนี้ก็เรียกไม่ถูก
ดู
ทองอะไรมั้ย
ดอกกระทกรก
อันนี้ หยอดตัวอ่อนปนหมดเลยครับ เสียดาย มันจะเอาน้ำออกยาก ก็ตัวนี้สำเร็จครับนี่
ซัก ตัดเข้าถึงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
มียกล้อนี่ไปได้ไหมเอาไปวางไว้หน้าถนนนะ คือ
ไม่ได้ไม่กิน
ฮะ
อะไรอีก โอ้ยให้เข็มมันติดไปนั้นน่ะ มันแผ่วโดน
แล้วเนี่ยโอเคนะ
มันแผ่วโดนขายังบวมๆไปแล้วด้วย
หายเข้าไป
ก็ไม่เยอะนะครับ ได้หน่อยเดียวเอง มันหยอดปนตัวอ่อนซะเยอะมาก
เอา
ครับ
เดี๋ยวหากระเบื้องเอาไปติด โอ้งาม
มีน้ำนี่ว่า แหละไปงั้นนะ เดี๋ยวย้าย เอาไปวางไว้หน้าถนนครับเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวพี่ศักดิ์เขาจะคัดหน่อกล้วยมันเข้าแดนครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูนี่ต่อ ย้าย ครับเนี่ยมันมี ติดอยู่ทางนี้อีกหน่อยครับอยู่มัน ทางนี้เอาไว้สิไป นั่นฟันอยู่นะครับ เนี่ยครับแผ่นเนี้ย เอาแกะออกมาเลยเพราะว่าเดี๋ยวก็จะย้าย
โอ้ยน้ำไม่มีเลยครับวันนี้
<laughs> น้ำไม่มีเลยมันดูดเมื่อกี้ดูเกลี้ยงเลย
มีแต่เกสรครับนี่
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวดูมีตัวนางพญาอยู่นี่ไหม ไม่มีนะ โอเคครับตอนนี้เสร็จภารกิจครับ ได้ไม่เยอะเลย ผมตักจะไว้กินนะ เดี๋ยวผมไปกรอกใส่ขวดมาให้ ได้อยู่นะ
อะไร
มันเยอะเนี่ยได้สักขวดได้มั้งขวดกว่า
อันนั้น เนี่ยตัวกิน
มันเพิ่งมาอยู่หรือว่าอยู่นานแล้ว
อยู่นะ
อยู่นานแล้ว อยู่สอง
ตักไอเนี่ยตัวอร่อย
เฮ้ยทำไมผมไม่รู้เรื่องเลยวะผม
ยายคือ
เนี่ย
เพิ่งจะเห็นตัว
<laughs> เนี่ย
เขาเปลี่ยนล้อแล้วดูล้อนู้นจนเบื่อแล้ว
เอาอีกเนี่ยไปแช่ดูดิ
ตัวอ่อน
เลยขยับ
ไอตัวแสกน้ำหวานเนี่ย
ไปกินนะ
อืม
อร่อยเนี่ย
ตัวเสกน้ำหวานน่ะอร่อยเอาไปกินนะ
มันจะมีน้ำหวานแสกในรังเลย
ทาเกลือทามั่งอะไรมั่ง
เฮ้ยต่อกินดูนะเฮ้ย
นี่ครับ
ไม่อะ กินป่ะเนาะไม่รู้เรื่องเอาเพิ่งเห็นวันนั้น
ครับสำหรับรังนี้ก็ได้ไม่เยอะครับมันอยู่มานานแล้วก็จริง แต่น้ำหวานไม่ค่อยมีครับ ให้ประมาณสักขวดนะ ขวดกว่าๆได้หน่อย แล้วก็มีหยอดรังอันเนี้ยมันบีบปนไม่ได้ครับบีบปนไปคือน้ำผึ้งจะเสีย ต้องเอาไปทิ้งไว้หรือว่าจะกินไปกับตัวอ่อนแบบนี้เลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็หมดภารกิจเพียงแค่นี้ครับได้ น้ำหวานด้วยขวดกว่าตรงนั้นเป็นรังอ่อน ก็ นี่ครับ เจ้าของบ้านครับพี่ศักดิ์ ก็ได้ ให้ถือหน่อยครับนี่ถือโชว์หน่อยครับ เดี๋ยวไว้คือย้ายไปแล้วให้มันอยู่ใหม่เดี๋ยวก็ จะมาเก็บเอาแบบนั้นดีกว่า คือตรงนี้เขาต้องการใช้ที่ ครับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับที่เข้ารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนี่ครับขอบคุณพี่ศักดิ์มากๆเลยครับคลิปนี้ เดี๋ยวกรอกใส่ขวดมาให้